ไอ้เหี้ยมึงมาสู้อะไรกันในไร่กู ไอ้เหี้ยสู้กันแบบกระโดดแล้วแบบโดนไปโดนไอ้เนี่ย ซีที่ปลูกไว้อะหล่นหมดเลย
อ้าว
ดูดิ ดูแม่ง นี่โดนี่โดพ่อมึงไอ้สัตว์ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Negi Jump นะฮะและแน่นอนนะครับเรายังอยู่กันเหมือนเดิมนะฮะกับตอแหลแก๊งสเตอร์นะฮะนั่นก็คือพี่มิกโคนนรกนะฮะแล้วก็มีน้องเฟิร์ส
อืม
สิบสาม อี เอ แล้วก็พี่แบงค์เยดโดครับแล้วก็อีกคนนึงไอทิวหายไปไหนวะ ทิวหายไปไหนวะ
สวัสดีครับผม
ไหนอะ
อืม
เกิดมา
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่นะฮะพี่ทิวแห่ง Channel Owlclub นะฮะ
ไอ้สัส
โอเคหลังจากหลังจากหลังจากมีรอเรือด้วย
ทำไมมึงต้องแบบมีอะไรแบบลำน่ารำคาญด้วยวะ
เอ้าเป็น signature ไม่รำคาญไม่ใช่ทิวเว้ย
ไม่ ไอ้เหี้ย
อ๋อ
โอเค
ซิกไอ signature นี่ทีมแข่งใช่ไหมพี่
อะไร
เอาเงียบ
ไปทำฟาร์มไปทำฟาร์มเอาไป
อะไร อะไรอะไร
อะไร
ทำฟาร์ม
อะไรอะไร
คลิปเลย
นะฮะ
อะไรของมึงเนี่ย
หลังหลังจากในคลิปที่แล้วที่พวกเรามาสร้างสร้างบ้านกันไว้นะครับไอ้เฟิร์สไปสร้างบ้านเลย
อะไร
นะฮะเฟิร์สไปสร้างบ้านเลยว่างๆเนี่ยไปสร้างบ้านไปสร้างห้องของมึงเลย นะฮะเดี๋ยว
เออไป เรื่องของมึงมึงเรื่องตรงไหนก็เรื่องของมึง
เดี๋ยว เดี๋ยวพวกเราสี่คนนะฮะหลังจากที่มีการเคลียร์พื้นที่ต้นไม้หน้าบ้านแล้วเดี๋ยวตรงเนี้ยเราจะทำฟาร์มกันนะฮะก็จะเป็นพวกอ่าฟาร์มแอปพลิคอตต่างๆที่จะไว้ทำโปเกบอลนะฮะเดี๋ยวเราจะปรับพื้นที่กันโอเค
ช่าง
มาปรับพื้นที่ ปรับพื้นที่กัน
นี่นี่เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สห้องมึงอยู่นี่
ให้มันเรียบเรียบ
อยู่ไหนอะ
มานี่ตามมานี่
ขอเพลงขอเพลงด้วยครับเพื่อ skip time
ตามมาสิสัตว์
แป๊บนึงสิ
โชะโชะ เสียงคลิปนี้เสียงผมน่าจะดังแล้วนะฮะเพราะว่า
นี่นี่ อันเนี้ย เอาไปแค่นี้พอแล้ว
คลิปที่แล้วเสียงเบามาก
ฮะ
เพราะเพราะฝั่งขวานี่ของไอ้บอล
เอ๊ะงั้นผมอยู่บนชั้นบนก็ได้พี่ไม่ไม่เป็นไรไม่เกรงใจ
เดี๋ยวนะเราจะทำยังไงอ่ะเท่ากันหมดไหม
เฮ้ยก็เจาะนี่ไปแหละเจาะ
ใช่ ก็
งั้นก็รื้องั้นก็รื้ออันนี้ออกดิ
ไอ้บอล
หรืออะไรอ่ะ
รื้อไอ้ชั้นเนี้ยออกง่ายกว่า
ชั้นไหน
ชั้นไหน
เนี่ยชั้นเนี้ย
ทำไมอ่ะมึงจะอ๋อก็ได้แล้วแต่ได้หมดได้หมด
รื้อง่ายกว่าสร้างพี่เชื่อผม
นั่นแหละ เปิดตรงนี้แหละเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูโดนโจมตี หุยตัวนี้ด้วยอยากได้อ่ะ
ตัวอะไร
อ้าวไม่มีโปเกบอล
ไหน
ใครมาทุบอะไรข้างๆหูกูวะ
ฆ่าแมง นะฮะ ก่อนที่พวกเราจะเริ่มการออกผจญภัยในโลกแห่งโปเกมอนนะฮะเราจะต้องสร้างความพร้อมให้พวกเราเนี่ย สามารถมีโปเกบอลออกไปจับโปเกมอนได้ด้วยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะค่อยออกไปฝึกฝนกันนะฮะ
ไอ้ขุดดูดีๆนะตรงนั้นนะ ทั้งบนทั้งห้องกูนะ
<laughs> เอ้ยอยู่ชั้นล่างไงพี่ผมเป็นห้องใต้ดิน
ก็เอาตรงนี้ไปก็ได้แม่งว่างเยอะเนี่ย ไอ้บอลมันจะเล่นปะวะ
ก็นี่ไงก็ขุดใต้ดินแล้วนี่ไงขุดเรียบร้อยแล้วนี่ไง
ห้องไอ้มิกดูแบบ เหมือนอยู่ในหลืบไอ้เหี้ย
ห้องมันห้องมันคือคุกไอ้เหี้ย
คุกเหี้ย ไม่ใช่บ้าน
ไอ้เหี้ย
คุกชัด
แล้วนี่มึงมาเติมอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ฮะต้องมันมันดูมันดูโล่งไปไง
โอ้ตาย
เหมือนห้องเหมือนห้องไอทิวอะห้องไอทิวดูโล่งกูเลยเติมให้หน่อย
เอาเนี่ย
นั่นไง
กูไม่ได้กลับบ้านแป๊บเดียวนี้มีอะไรบ้านกูเลยใช่ไหมเนี่ย
นั่น นั่นไง
มึงก็คิดกันไปเอง
โอเคเรียบร้อย
เฮ้ยตกลง มาเร็ว
เราเราเอาขนาดไหนอะ
เฮ้ยมึงมึง ใคร ใคร ใครไปแต่ง ใครไปแต่งอะไรเนี่ย ไอ้มิกมึงลงมาเดี๋ยวนี้
ก็ผมโดนแกล้งอ่ะพี่
ใครแกล้งมึงมึงชอบอ้างคนอื่นไอ้เหี้ยทำตัวเองก็มาบอกคนอื่นแกล้งไอ้สัตว์นิสัยไม่ดีมึงอะ
เออ
อืม
โอเคก็เดี๋ยว
เอานิสัยทิวมาใช้อีก
ช่วย ช่วย ช่วยปรับพื้นที่หน่อย เดี๋ยวทำเซตก่อน ปรับพื้นที่แล้ว
แบงค์
ฮะ
ก็
ไอสัตว์พ่อแม่ไม่รักเหรอมึงอะฮะ
เอาด่าไปทำไมอะ
วุ่นวายอะไรบ้านคนอื่นเนี่ยฮะเนี่ย
กูอยู่ข้างล่างกูไปวุ่นวายบ้านมึงยังไง
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึง
เห็นไหมเนี่ยไอ้สัตว์กูขุดอยู่เนี่ยมึงกูมึงกูไม่ได้ทำกูไม่ได้แบบว่างเหมือนมึงนี่ไอ้เหี้ยไปเดินเล่นอย่างงู้นอย่างงี้
เออว่ะสวยดีว่ะแบงค์ชอบชอบชอบโอเค
เอาไอ้เหี้ย
<laughs>
อย่างนี้ก็ได้ด้วย
เอาโล่งขนาดไหนอะ
ก็ให้พื้นที่มันเรียบอ่ะ ให้มันเรียบเท่ากันหมด แล้วเดี๋ยวเราจะทำเป็น
เออ
น้ำไหลมา
ไอ้เหี้ยกดผิดอีกแล้ว
ช่วยช่วยกันออกแบบได้ไม่เป็นไร อันนี้ อันนี้ไม่ไม่ fix ไม่ fix
ไอ จิตตมอน
เอาให้มันสวยอ่ะ เฮ้ย เอาเป็นรูป เอาเป็นรูปไอ้นี่เลยไหม รูปโปเกบอลเลยไหม หรือจะเอาเรียงเป็นแถวแถวพอ
อืม
ยังไงก็ได้ไอ้ตรงนี้ต้องเปลี่ยนรูปมันเนี่ย
เรียงเป็นแถวแถวดีกว่า เดี๋ยวเป็นรูปโปเกบอลมันจะ ไม่ไอ้นี่ว่ะ
<laughs> เปลี่ยนรูปใหญ่เลยนะไอ้สัตว์
เออสนุกว่ะสนุกว่ะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ชอบไอ้สัตว์
เดี๋ยวเราปรับพื้นที่ก่อน
เจ็ดแสง
อืม
เล่นไม่หยุดเลยมึง
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะเจาะทะลุน้ำ เจาะทะลุน้ำจากบ้านเราหน้าบ้านเราด้วย งั้นเดี๋ยวกูทำทานน้ำให้ น้ำจะได้เข้าไปสู่ทางนั้นจะได้สวย
ใครจะวางต้นวางไปดิเอาเอาเอานั่นมาดิเอาสัก
แตก
วางวางเริ่มต้นเดี๋ยวเดี๋ยวมึงขุดอะไรมิก
ขุดรางน้ำไง
อ้าว
อุ้ยไอ้เฮียอีวุยหน้าอย่างเฮียมาดู
ไหน
หน้าอย่างเหลี่ยมเลยสัตว์
ไหน
อีวุยหน้าหมูไอ้เฮีย
หน้าโคตรเหลี่ยมไอ้เหี้ย หน้าโคตรเหลี่ยมเลยสัตว์
โอ้โหไอ้เฮียหมดเลยเฮียความน่ารัก
เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ
เฮียโคตรทุเรศเลยอ่ะดูดิ
จริงๆมันน่ารักกว่านี้
หน้ามันเหลี่ยมไง อ้าวเหี้ยหายไปไหนอ่ะ
อ้าว
ตีตายเลย
หรือว่าเป็นเฉพาะอีวุยวะ อ๋อเป็นแค่เฉพาะอีวุย
อย่างเฮีย โคตรทุเรศเลยอ่ะรับไม่ได้
น้ำจะต้องมา เออ ไหลมาตามลำธาร
แล้วมันต้องเข้าไปในรั้วปะ
แล้วแต่มึงจะออกแบบให้มันให้มันอยู่ในสวนไออยู่ในในไอ้นี่ก็ได้ หรือว่าจะอยู่รอบรั้วก็ได้ ได้หมด ฟรีสไตล์ฟรีสไตล์ช่วย
เอา
เฮ้ยหิมะตก
กันออกแบบ
หิมะห้อง
ก็หิมะผมเห็นเป็นหิมะเนี่ยพี่
กูเห็นเป็นฝน
มาทั้งฝนทั้งหิมะเลยเนี่ย
ฝน
เออ
เออว่ะ ฝนก็ตกหิมะก็มา
สุบจองอย่างนั้นนะมันจะ
มันก็น่าสมควรนะก็อยู่กึ่งกลางระหว่างหิมะกับนั่นน่ะหิมะกับภูมิประเทศปกติอ่ะ
ดูหิมะ
แหม่
อะไรนะ
ดูหิมะดูดูหิมะ
ฮะ
เอาพูดให้มันชัดๆชัดไพ่ชัดควยหน่อย
ดูหิมะไหม
มีการกั้นเขื่อน
เดี๋ยวนะมันจะมันเจ็ดใช่ไหมเจ็ด
อ้าวทำไมน้ำมัน
คุณชอบเจ็ดเด้อ
เออ
เจ็ดยับ
หนึ่ง
อืม
สองสามสี่
ทำไมน้ำมันไม่ไหลมาเรื่อยๆอ่ะ
เออนี่ไง น้ำไหลมาแล้ว
โอเค
เจ็ดอันนี่ก็กั้น block อันนี้เป็นทางเดินนี้ทางเดินอ่ะเคลียร์ดิ
เอาเป็นดิน เอาเป็นดิน เอ้ย มันมีทางเดินด้วย ทำทางเดินด้วยนะ
นี่เคลียร์ทางเดินตรงนี้นี่ที่ขุดไว้อ่ะใครก็ได้เอา block เอา block ทางเดินมาลงสวยๆ
โอ้ยเฮียหิมะเกะกะชิบหาย เคลียร์แม่งออกไปหมด เดี๋ยวเราจะต้องปลูกปลูกพืชปกติด้วยนะ
อ่ะ
ปลูกพืชปกติ
ไอ้ที่ไม่ปกติคืออะไร
ไอ้ไอ้มิกไง
เนี่ยฝั่งนี้คือแอปพลิคอตเจ็ด
อันนั้น
อะไรวะ
อัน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 นั้นไม่ใช่พืชอันนั้นหัวสมอง
อะไรนะ
นี่คือแอปพลิคอตเจ็ดเนี่ยเจ็ดต้นน่ะเห็นไหมไอ้รั้วเจ็ดอันที่ทิวปักอ่ะ
อันไหน
วางตามสีเลยใช่ปะ
ก็ปักลง เออวางตามนั้นส่วนอีกฝั่งนึงจะปลูกอะไร
อืม
อีกฝั่งหนึ่งปลูกเป็นพืช
ปลูกต้นรัก
ปลูกเป็นพืช
พืชอะไรล่ะ
พรึดเลยเหรอพรึดพรึดเลยเหรอ
เป็นจะมีข้าวมีอะไรอย่างนี้ด้วยนะเว้ย
โอ้ย โอ
นั่นไง้
ยมิกเอ
โอ้
้
ย
ย
ทิว
อะไรวะ
ทิว
โอ้ย
ทิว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 เอาใหม่ทิวทิวเอามุกนี่แหละทิวแต่นี้ต้องปลูกเยอะๆนะเว้ย
ปลูกอะไรวะ
ปลูกพืช
พรึด
โคตรทุเรศอ่ะมุกแบบมิกเอ้ย
อะไรวะ
เหี้ยเล่น
เล่นได้เหรอ
ที่จริงที่จริงมันเล่นได้ด้วยแต่เหี้ยมิกเล่นแบบ
ไอ้เฮียนี่ก็ขึ้นเร็วจังเลยเพิ่งจะวางขึ้นแล้ว
อืมขึ้นอย่างเร็วเลยพี่ วางเสร็จปุ๊บขึ้นเลย
น้ำไม่พอ
เดี๋ยวเทน้ำได้น้ำมาเทเพิ่มได้ ออกแบบดิมิกออกแบบดิ คนออกแบบสวนเร็ว
ขุดลงไป
กระแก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 ะโอ๊ย
อ๋อเฮียละเฮียละเฮียละอันนี้เฮียละไอ้จมน้ำ
แกะแกะแกะ
จ๋า เดี๋ยวเอามาให้
ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้จมน้ำ
อ้าวเลย
อ่ะช้าง
อ่า
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลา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 
ลาลาลา
ลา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  โตเร็วจังวะเฮ้ย
เออแม็กโทโคตรเร็ว
มันมีน้ำเหรอมันถึงตัวจัง
ไม่อันนี้มันแอปพลิคอตไม่ต้องใช้น้ำแต่ว่าถ้าอีกฝั่งหนึ่งอะถ้าเราจะปลูกเป็นเป็นไอเนี่ยเราต้องใช้น้ำ งั้นเดี๋ยวกูขุด
ชีวิตที่ขาดนะนะนะ
นี่เออเออขุดอุโมงค์เออสวยสวยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็ เราก็ต้องต่อเป็นไร่ เฮ้ยเราจะทำ
มิก
ต้อง
มิกอย่าเพิ่งขุดอันนี้ออกเอามาไว้อันนึง
เราต้องมีพื้นที่นี่ด้วยนะ
อะไร
พื้นที่เอ้ยมันไม่ต้องเลี้ยงสัตว์นี่หว่า
เฮ้ยเดี๋ยวดิ เฮ้ยจะทำเป็นรางน้ำเดี๋ยวดิ
ขุดข้างล่างไปขุดข้างล่าง เอาไปขุดข้างล่างตรงนี้กูจะเอาทำเป็นรั้ว
แป๊บหนึ่งดิ
เฮ้อ
นี่เออ
อี
เพิร์ดตอนแรกพี่เว้นไว้นะเว้ยเนี่ย
ใช่เหรอพี่
แป๊บนึงเดี๋ยวพี่จะทำให้มึง
เดี๋ยวผมทำเป็นทางขึ้นไง
นี่ไงพี่ทำเป็นขั้นๆแล้วไง
อ๋ออย่างนี้โอเคก็ได้อยู่ครับ ก็ได้อยู่
นี่เดี๋ยวปล่อยน้ำไหลเข้า
กูนึกกูนึกถึงไอ้นั่นเลยวันพีซ เค พี เอ็น เลยสัส ก็ได้อยู่ก็ใช้ได้อยู่
ทำไมวะ
ก็ได้อยู่ นี่ก็โอเคไหม เนี่ย
ไอ้เหี้ย
น้ำพอแล้วล่ะ
พืช พืชโตเองได้ไม่ต้องใช้ดินพี่ดูดิ
อะไรไม่ต้องใช้ดิน
นี่มาดู นี่
พรึด ลื่นพี่ลื่นยัง
<laughs>
ไม่มึงนะ
เอา
พี่เปิดไฟดิ
อันนี้
กดพิษ
อันนี้อันนี้อันนี้ประตูบ้านใคร
ไหน
ไอ้เหี้ยทางเดินทางเดินบ้านใครอ่ะ
ทางเดินไหน
แล้วใบมิกเหรอ
สีดำมาละ
ลงสวน
เออไอ้เหี้ยเนี่ยที่แม่งเดินลงขึ้นมาเลยเนี่ยไอ้สัตว์
<laughs>
โอ้
เอาเท่ป่ะล่ะ
โห
ไอ้เหี้ย ถ้าแม่กูเดินนี่แม่กูเมื่อยแน่เลย
ทำไมวะ
อะไรวะ
สูงไอ้เหี้ยแม่กูแก่แล้วไม่น่าจะถามนี่เหี้ย
ไป
ไปต่ออีกทีนี้
ก็เดี๋ยววาง
เดี๋ยวแค่มีรางน้ำ มีรางน้ำก็มา
วางพืชวางพืช
น้ำน้ำมาน้ำมาไม่สุดว่ะ
น้ำเดี๋ยวเทเพิ่มได้
น้ำมาปลากินมด
มันเพิ่มได้เหรอ
เพิ่มได้ก็
เพิ่มเลยเพิ่มได้
เป็นได้ครับ
ที่เป็นรูปถังอ่ะ
เทแม่งรัวๆเลย
ใช่พี่
อ่าทางแล้วไงที่มีลูกน้ำเนี่ยเหรอ
อืม
ครับ
แล้วไงต่อ
ก็เท
แล้วก็เทดิ
โอ้ยเยอะเยอะไป
ไปพี่
เยอะไปทำ
เนี่ย
ไอพี่เทตรงนี้อะพี่พี่เท
ไง
เทแล้วก็เอาถังเปล่าอะเก็บ
ในร่อง
ถ้าไม่เอาก็เอาถังเปล่าเก็บ
พี่เทในร่องพี่
มึงเทในร่องสิใครเทข้างบนวะเนี่ย
ผมนี่แหละเอ้าแล้วใครลบของผมอ่ะ
เอาไอ้เหี้ย
อ๋อนี่เห็นไหมเฟี้ยวเลย เอ้าแล้วลบผมทำไมอ่ะ
ลบอะไร เทให้มันเสมอกันดิเทให้มันเสมอเสมอกันนะมันไม่เสมอเห็นไหมน่ะ
นี่ไงน้ำมาแล้ว แล้วจะเอาให้มันเสมอยังไงอ่ะ
เฟิร์ส เฟิร์สมึงว่างใช่ไหมมึงว่างมึงพรวนดินเดี๋ยวนี้
อืมเป็นยังไงผมเทน้ำอยู่
ไอ้ไอ้นี่มันเทน้ำอยู่ไอ้แบงค์เทน้ำมึง
กูกูเอาออก
พรวนดินพรวนดิน
เนี่ย เนี่ยต่างน้ำออกทำไมมันก็ยังไม่เท่ากันวะ
ใครตักน้ำออก ไม่มึงเทเทเติมทุกช่องดิเทเทเติม
ผมเนี่ยแหละ
เฮ้ยมึงหลบดิเขาตามรั้วอยู่เนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยไอ้เฟิร์ส
ทุกช่อง
อ้าว
ออกไป
เออเทเติมทุกช่องให้มันเป็นสี
ไอ้นี่
มัน
ฟ้านั่นแหละ
มันมันมันไม่มีล้นใช่ไหม
ไม่ล้นไม่ล้นไม่ล้น
ไม่ล้นไม่ล้นครับ
เอองั้นก็ยัดแม่งรัว
ตราบใดที่มึงเทลงร่องเออยัดไปรัวๆเลยนั่นน่ะ
ๆยัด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 แม่ง
ตราบใดที่มึงเทลงร่อง
ควรอยู่ไหน
เนี่ยแบงค์ถนัดยัดลงรูเนี่ย
ไม่ชอบไอ้เหี้ยกูล่องๆเนี่ยอะไรล่องๆเนี่ยตลกไอ้ชิวไอ้สัตว์
เอาเหี้ยทำไมด่าล่ะ
กูเสียหายไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้
เนี่ย
กูกูเสียหายไหมเนี่ยไอ้สัตว์
เป็นอย่างเงี้ยโอ้โห
ไอ้เหี้ยคนอื่นเขาคิดกูจะชู้หมดแล้วเนี่ย
โอ้โหแบงค์
เนี่ยพี่เน
ก็มีแต่ควายอะไรไม่คิดอ่ะ
พี่เนแบบนี้เหรอพี่
อะไรนะ
เนี่ย
ไอ้เหี้ย
เออพรวนไป
เอาเหี้ยเลย
เออ พรวนเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาเอาไอ้นั่น
แบงค์ไอ้สัตว์ตักของดิ
เอ้ยพอแล้ว
มันเลย
อะไรของมึงเนี่ย
อ่ะ
เออเอองั้นเอา ให้ไอทิวสร้างรั้ว
เอาแล้วมาทำอะไรตรงนี้เขาสุดแค่นี้มัน block นี่เอาออกเนี่ย
อะไรวะ
ก็ดินอะไรตรงนี้หรอ
นี่ทำไมน้ำมันลึกอ่ะ
โชะ
ตรงนี้ลึกอ่ะ
มันน้ำนิ่งไง
อะไรใหม่วะ
ฮะ ทำไมเหรอวะ
เอา
ทำไมอ่ะ
น้ำนิ่งไหลลึกไงโอ้โห
นึกถึงเรือแจว
เดี๋ยวเจมจำจึ้งเดี๋ยวเจมจำจึ้ง
นึก
แจว
นึกนึกไม่ทัน
เจล
นึกไม่ออกกัน
ไอ้ไอ้กูจำไม่ได้
แจวแจวจำถึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงเรือแจวเฮ้
รู้ถึงเจ ล
แจวเรือจะไปซื้อหอย แจวเรือจะไปซื้อหอย
แต่เจอยายหมอย
ขอเชิญขอเชิญแบงค์หน้าหมอยลุกขึ้นมาแจวอ้าวแจว
แจวแจวแจวเริ่มถึง
แจวแจวจำถึงน้ำนิ่งไหลลึกก็ถึงเรือแจว
ถึงเจล โอ้ยอ๋อ
อยู่ก็มีแต่น้ำปลา
ไม่
เอามาใส่ข้าวเหนียว
เค็ม
น้ำตา
ไอ้สัตว์
<laughs>
เอาใส่ข้าวเหนียวไอ้เหี้ย
จิตใจที่เริ่มอ่อนล้าก็พันหิวไป
หายไป
อ๋อเหรอ สุดยอดสุดยอดใช้ได้ใช้ได้คนนี้ใช้ได้
นี่ไง พรวนดินลงลงอันนี้ด้วย
ช่วยบอกไปเลยได้ไหม
ซีดอยู่ไหนวะเดี๋ยวกันนะ
ไม่มีใครเล่นเหรอ
เบื่อแล้วไอ้เหี้ย
อะไร
เออเบื่อเล่นอะไรซ้ำซ้อนตรงนี้เล่นไม่รู้เรื่อง
โอ้โห
แบงค์ตรงนี้มันน้ำล้นไอ้เหี้ย
อะไร
เนี่ยมันซึมมาเนี่ย
ทำไมมึงด่ามันเหรอ
มันแค่ซึมพี่มันไม่เป็นไร
มึงด่ามันเหรอ
มันซึมเนี่ยไอ้เหี้ยมึงไปด่ามันเนี่ยมัน
ทำไมวะ
ทำไมอ่ะทำไม
ซึมหมดแล้ว
อ๋อ
อ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ปอบมันดิ
โอโอโอมันก่อนดิ
ปอบด้วยนะไอ้เหี้ย
โอมันก่อนดิโอมันหน่อยดิ โอมันหน่อยดิต้อง ต้องต้องเรียกผีมาแน่เลยสัตว์
ทำไมวะ
ทำไมวะ
ผีเปล่า
ไหน
คือมึงทำอย่างเงี้ยแล้วมึงจะเดินข้ามไปเก็บยังไงฮะมึงต้องเดินกระโดดอย่างเงี้ยเหรอเนี่ย
เออเออทำไม
จมน้ำอย่างเงี้ยเหรอ
ต้องก็ทำไมอ่ะเจ๊
เออ
มึง
ก็ได้
อ้าวได้ก็เนี่ยก็กั้นนี่ไงอ้าวนี่ไงจบแล้วเนี่ย
ก็ได้
เนี่ยเดินได้แล้วเนี่ย
เออ
เดี๋ยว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 
เอ้ยมันแบบเดินสะดวกแบบ
นี้มันไม่คงคอนเซปต์ดิ
ไอ้เหี้ยมันไม่ราชบุรีอ่ะ มันไม่ใช่ราชบุรี
อะไรวะ
ตลาดน้ำ
ทำไมอ่ะ
อะไรวะ
ดำเนินสะดวก
เออ ไม่น้ำมันมันไม่ได้มาจากน้ำตกไง
คืออย่างนี้ไหมคือคือมึงก็ขุดคือมึงก็ขุดร่องลงไปอีกอันนึงอ่ะเสร็จแล้วก็ให้มันมีข้างบนเนี่
เออก็เดี๋ยวก็กำลังจะทำเนี่ย
ไม่ต้องไอ้นี่มันเดินมันเดินตีได้เลย
ยแค่เนี้ย
วันนี้มันตีได้เลยเนี่ยที่กูทำเนี่ยมันตีพลาดได้เลย
มันตีเก็บได้เลย เดี๋ยวก่อนกูหาซีดก่อนเนี่ย
ซีดอะพี่มันจะอยู่ในพืชผัก
เก้าสิบเจ็ดจุดห้า
ครับ
อ๋ออยู่ในนี่เอ๊ะไม่ใช่
ไอสัตว์แม่งมาซะแก่เลยสัตว์ซีดเก้าสิบเจ็ดเนี่ย
สัตว์
โอ้โห สุดตีนอ่ะ
ทำไม
ลองดูแครอทดิแครอทมันวางได้วะเฮ้ยนี่ไงวางได้
เนี่ยแถวแถวหลังเราเอาเพิ่มอีกสัก block หนึ่งไหม
อ้าวโอเค
ดีดีนะดีดีแครอทถ้าไปอีกแคนหนึ่งนี่รถติดชิบหายเลย
อะไรวะแคราย
แค่ไรเหรอ
แคลาย
โอ้ยแถวโรงเรียนผมเลยนะเนี่ย
ไม่ได้อยากรู้เลย
กูต้องรู้ไหม
<laughs> มึงก็ไปว่าน้องไอ้เหี้ยทิวไอ้สัส
ตึงตึงโป๊ะพาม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 เรียนคนเดียวก็ได้
เว้ย รอดได้แล้วหนึ่งอัน
เนี่ยมันไม่สวยเออ
ดูสวย เออค่อยมันเป็น block block เป็นเป็น block block อะ
เออเป็นหมาเป็นหมา
เป็น block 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 block
เลยบัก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 ไอ้สัส เพื่อนเล่นมึงเหรอ
อ่ะข้าว
ไอ้เฟิร์สมึงเหมือนมึงว่างงานอ่ะกูทำงานปลูกรั้วดิกูเหนื่อยจะตายมึงมาวิ่งเล่นไอ้ชิบหายเอ้ย
ปลูกปลูกช่วยกันปลูกเร็วๆ
พี่ผมไม่ได้ว่างงานผมเรียนอยู่ไม่ผมไม่ได้เหมือนพี่นะ
ไอสัตว์กวนตีนมึงเอาหัวมานี่ดิเอาหัวมานี่ดิไอสัตว์กวนตีนนะมึงอะฮะยังไงมึงไม่ต้องมีที่ยืนในสังคมมึงอะลงไปลงไปลงไป
นั่นนั่นไง โดนไปเลย
อี มึงตายให้ดินกบหน้าไปซะมึงอะ
ดีกว่าอยู่อย่างเสียสักที
ร้องหาพ่อหาแม่หาญาติโหติโกโหติกามึงเหรอไอสัตว์ทิว
กูเหรอ ทำไมเป็นกูล่ะ
พี่เน
ฮะ
ไปปลูกใต้ดินกันพี่ใต้ถ้ำเป็นถ้ำเนี่ยทางลงอีกอันหนึ่งเนี่ยไอ้ต้นไม้ข้างบนนี่ใช่ไหมเราปลูกข้างล่างอีกอันหนึ่ง
เออเอาดิเอาดิ
ข้างใต้มันอะ กลายเป็นถ้ำ ต้นรับกัญชา
รับ
พี่เวลาเวลาอยู่ข้างบนน่ะกดชิปด้วยจะเดินช้าๆมันจะได้ไม่นี่ไง ดินที่พรวนมันจะได้ไม่
ไปเราไปกูกำลังลงเมล็ด
ไม่รู้เหมือนกัน
มีวีดปะมีวีดวีด
โอ้มีละเคิลซีดปลูก
Smoke weed every day
แม่ง
จะปัด จะจะปัด กูกูทำคนเดียวก็ได้ไว้เหี้ยที่ปลูกวีดกูเนี่ย
มัดรูมสตู
นั้นวางก่อนนะวางก่อน
เออว่ะ ไม Minecraft มี mod จี
นะวางให้จำเป็น
ที เอ ป่าววะ
เนี่ยขุดเลยเฟิร์สเฟิร์สตรงนี้ขุดเลย
พี่แบงค์พี่พี่ซื้อไฟมายังเนี่ยพี่อยู่ใต้ดินเนี่ยต้องซื้อไฟมาด้วยนะ
เอาไฟแล้ววะ
ทำไมวะ เอาเงียบไอ้เหี้ย
โอ้
คลิปคลิปเลย
อะไรมึงต้องการอะไรจากสังคมมะ
เอา
เฮ้ยมีมีต้นมมีมีไอ้ดอกมงดอกไม้เลยเหรอ
เออดอกมงดอกไม้
ต้นโมกเลยเหรอพี่
ดอกไม้ดอกไม้เออดอกไม้หน่อย
ต้นมกเลยเหรอ
เฮ้ยแล้วพื้นที่ใต้ดินใต้ดินตรงนี้เราจะเอาเป็นอะไรดีวะเนี่ยใต้ดินตรงเนี้ย
ประตูเข้ามันอยู่ตรงไหนเนี่ย
สโมก วีด
Smoke weed every day
จะปัด จะจะปัด
เนี่ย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 เรามีเรามีห้องใต้ดินแล้วนะ
เอเอเอ
เนี่ยกำลังขุดอยู่เนี่ย
ไหนมึงขุดอยู่ไหนวะ
เอาแค่นี้เดียวพอแค่นี้พอแล้วแค่นี้พอแล้ว
มันมีอีกอีกฝั่งหนึ่งก็มีนะ
อะไรแค่ ยืน ไม่เอาจะเอาแค่นี้
มีมีอีก อีกฝั่งหนึ่งก็มี
แล้วนี่จะไม่ทำทางเข้าหน่อยเหรอทำไว้อยู่แล้วมีแล้วหรือเปล่า
มีแล้วมีแล้ว ทำทางเข้าไว้สองทางก็ดีนะ
พี่แบงค์พอแล้วมั้งพี่ห้องใหญ่แล้วเนี่ยปลูกปลูกแค่นี้ก็ได้เป็นกิโลแล้วเนี่ยพี่
วีด
ได้หลายพันละ
หืมกูว่าพวกมึงไม่ได้เก็บหรอกกูแจ้งตำรวจก่อน
อ๋อนี่มึงต้องต้องให้แสงสว่างด้วยใช่ไหม
อืมใช่พี่ไม่งั้นเดี๋ยวต้นวีดมันไม่โต
ใช่ครับเดี๋ยวเป็นตัวเล็กตัวเล็กแล้วขายไม่ได้พี่ผลกำไรมันดี
วะ อยู่ตรงไหนกันวะเนี่ยอยู่ตรงไหนกันวะเนี่ย
ใครขายเนี่ยเขาใช้เองกันทั้งนั้นน่ะ
อยู่ตรงไหนกันวะเนี่ย
ทำบันไดลงก่อน
ไหนพี่เนพี่เนอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่
อ๋ออยู่ที่ผมยืนใช่ไหม อยู่ที่ที่ผมทำเสมือง
เสมือง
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 เสมืองเฮียอะไรสมองมึงไปแล้วตอนเนี้ย
เอาละเอาละ
ปลูกเขาเหรอ
ฮะ
ไม่ใช่มึงไอ้เหี้ย
อะไรนะพี่ปลูกทิวลิป
จำเป็นจำเป็นต้องใช้ดินใช่ปะต้นจำเป็นต้องใช้ดินใช่ไหมถ้าจะปลูกต้นไม้อะ
เฮ้ยปลูกดอกไม้ไม่ต้องใช้นี่ว่ะไม่ต้องพรวนดินว่ะ
ใช่ครับ อ๋อไม่ไม่ถ้าถ้าถ้าปลูกดอกไม้ไม่ต้องพรวนดินก็ได้พี่ปลูกได้เลยครับ
อ้าวไม่ใช่แล้วเราแล้วเราจะปลูกต้นวีดเนี่ยมีปะวะมีต้นอะไรวะ
โทษที
ต้นอะไรที่เหมือนวีดมั่ง
ไม่รู้
หญ้าพี่นี่ไงหญ้าหญ้าหญ้านี่หญ้าอ่ะ
เออมามานั่นแหละหญ้าเอาดูดกูดูดหญ้าเอากู
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวพี่พี่พี่เนี่ยต้นเนี้ยพี่ต้นเนี้ยต้นเนี้ย
ไอ้จะปลูกปลูกเต็มเต็มเลยเฟิร์สระวังเลย
นี่เค
หวางเลยพี่โอ้จัดไป
วางเลยวางเลยวางเลย
ไอ้
วางเลย
นี่ต้องเปลี่ยน
แป๊บนึงพี่เปลี่ยน
เราวางเลย
ต้องเปลี่ยนแล้วไอ้สัตว์
เปลี่ยนเปลี่ยน
smoke grass every day
เย้
หญ้าแห้งกูไอ้สัส
ไม่ไหว
ไอ้เหี้ยอีวียังอยู่อีก
อีวุยหน้าหมูเฮีย
มาอีกตัวแล้วด้วย
ยูวีหน้าหมู
อีวีพิการไอ้สัส เราต้องทำเราต้องทำเป็นดินใช่ปะ
ดินพี่เอาเอาดินนี้ดีกว่าพี่ดินนี้สวยกว่านะ จะดินนู้น
เอามีหญ้าดิดิ
เอามีหญ้าโอเคโอเค
เอาเอาไม่เอาไม่มีหญ้าก็ได้เหี้ยเอ้ยแต่ถ้ามีหญ้ามันก็จะดูรกๆนะ
ดูโลกโลก
มันดูหนามันดูหนา
ไอพี่ ไม่เอาของเรามันต้องแบบดีๆดีพี่
เนี่ยแบบเนี้ย ก็เนี่ยมันดูหนาไงเข้าใจปะ
ก็ได้ไงโอเคโอเคมันมัน
มันจะมันจะดูเยอะๆ
มันดูมีคุณภาพ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยรื้อ
มันดูมีคุณภาพ
กูเอาใส่ไอ้สัตว์
สบู่แก๊ส everyday
กูวางไอ้เหี้ยกูไม่ได้ทุบ
เอาล่ะขอโทษขอโทษ
ไอ้สัตว์นี่ สัตว์
ไปพี่เรา
เฮ้ยแต่นี่คืออะไรวะ
อันไหน
ครับครับอะไร
เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เอาเอ้ยเฟิร์สอันนี้อะไรเนี่ยมันคืออะไร
ฮะ สาย
เนี่ย
อ๋อไอไอรอนพี่
อ๋อเหรอ
ทิวทิวที่ที่บอกอะไรแก๊สแก๊สสมาย
แกสมัยอะไร
แกสมัย
ยายิ้ม
ย่ายิ้มย่ายิ้ม
อ๋อ
แก๊สมา
ย่ายิ้มแกสมัย
นี่นี่นี่แค่คิดเล่นๆเนี่ยไอ้สัตว์ทำกันจริงๆจังๆอ่ะดู
จริงจังกว่าสวนข้างบนอีกไอ้เหี้ยกูว่าเนี่ย
ไอ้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 อ่ะโอเค
เอาเอาเอารั้วหน่อยไหม
เออไม่ใช่ตรงตรงตรงไม่ใช่ตรงนี้เราทำกันอันนี้อยู่แล้วเดี๋ยวกูทำเองตรงนี้
เอารั้วกัน เย้เด้
ตรงนี้ตรงนี้เกินไปตรงนี้เกินไปแนวเอาลงลงไป
รู้สึกว่ามึงจริงจังกับการออกแบบสวนข้างล่างนะ
แน่นอนแก๊สสมาย
พี่ข้างบนน่ะเอาไว้ใช้เองข้างล่างนี้เอาไว้ทำมาหากิน
อ๋อโอเคโอเค
เออ เป็นเรื่องของปากของท้องพี่ เหมือนกับแพทอะท้องสี่เดือนประมาณนั้นแหละ
มา
เหมือนอะไรนะ
เหมือนกับแพทอะที่ท้องสี่เดือนอะเห็นไหม
อ๋อ โอเค
อืม
ไอ้สัตว์เขาก็ได้ดีไหมล่ะไอ้เหี้ย
อืม
ก็ยังไม่ได้ว่าอะไรเลย อืม เออ
ช่องแม่งจะโดนปิด
จะปิดได้ไงไอ้เหี้ยกูปลูกหญ้า
เออ ปลูกหญ้า เฮ้ยมึงเหยาสีนี้ดิเฮียมันมีขอบไอ้เฮียเดี๋ยวตำรวจเขาสงสัยเออมึงเนี่ย
เออโทษเออเออโทษโทษโทษ ไอ้สัตว์เออโทษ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 
โอ้ดู
มึงไม่ต้องเข้าแล้วไอ้เหี้ยกันไหนไอ้สัตว์ ไม่ปีงั้นไม่ต้องเข้าแล้ว
ไหนเดี๋ยวเราไปดูดีกว่า
นี่อันนี้ทางลง
อ่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้ไม่เนียนอันนี้ไม่เนียนอันนี้ไม่เนียนอ่าเนียนละเนียนละใช่ใช่ใช่ เฮ้ยเปิดแล้วก็ปิดด้วยดิเฮียเดี๋ยวตำรวจเขาเห็น
นี่นี่ปักปักแก๊สตรงนี้ด้วยเอ้ยปักท็อตข้างล่างนี่ด้วยโอ้ยพี่ไม่น่าทำบันไดเอ้ยทำเถอะไม่เป็นไรหรอกได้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 เยอะได้เยอะ
เออ
นี่มันได้ต้องสีนี้เออมันจะได้เข้ากัน แล้วก็เดี๋ยวติดป้ายไว้หน่อย นี่ป้าย
ช่างใช้เสียหน้าได้ ไปเดี๋ยวมามามาแก๊สมากันเดี๋ยว
เออ อ่า
เปิดตัวให้มึงด้วยอ้าวเฮีย
เอา
เปิดตัวให้มึงด้วย
เฮ้ย แบงค์มาดิ เฮ้ยแบงค์มาแบงค์
ทีทีทีโคมไฟ
เฮ้ย
ทีทีที
เย็นขี้เขาไปสัตว์
ที
เอ้าตัวอะไร battle วะเนี่ย
เฮ้ยโอ้โห
Smoke weed every day.
โอ้โหความคิดตรงนี้พวกมึงนี่บรรเจิดมาก
ตัวอะไรมันตีกับข้าพเจ้าอยู่
ยาฮิว
เฮีย
ไอพี่เนพี่เนทำทางขึ้นตรงนี้เลยพี่
ซาโตชิต้องขอบ
ทางทางขึ้นข้างนอก
ซาโตชิต้องขอบใจพวกมึงเลยนะเนี่ย
เนี่ยทางเนี้ยพี่ทางขึ้นตรงเนี้ยอ่านั่นแหละอย่างนั้นแหละ
โอ้โห
จะได้จะได้จะได้
กูว่านี่แม่งด็อกเตอร์ออคิดอยู่ในนี้ทั้งวันอะ
เอ้ย
ฟักไม่ไม่ได้ฟัก
วิจัยโปเกมอน
ไม่ไม่ได้ฟักโปเกมอนนะเหี้ยฟักยูเลย โอเค
มาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราขึ้นป้ายหน่อยขึ้นป้ายหน่อยว่าเฮ้ยทำป้ายป้ายใหญ่ๆหน่อยว่าแบบ
เจอโปเกมอนตัวหลักยังไง
เออบ้านตอแหล
เนี่ย
อ่ะโอเคนะฮะก็เสร็จกันไปเรียบร้อยนะฮะสำหรับฟาร์มไม่เรียกว่าฟาร์มดิเรียกว่าสวนของพวกเราเอ้ยมึงเกะกะเหี้ยเอ้ย
เฮ้ยบังกล้องกูไอ้เหี้ย
เงยหน้าเอาเงยหน้าเอาเงยหน้า
โอ้ยสัตว์เอ
เงยหน้าทำไม้
ย
นะฮะ
เหี้ย
ก็ทำมีเรามีอ่า
อย่าให้กูเจอหน้ามึงนะ
เรามีไร่ของเราแล้วนะฮะเป็นไร่ตอแหลนั่นเองนะฮะแล้วก็มีป้ายแล้วด้วยแล้วก็
ไล่ยังไง
ไล่ยังไง
มี
ชิว
ชิวชิว
ชิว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 
มีฟาร์มไหนสัตว์
แล้วก็มี แล้วก็มีมีสถานที่ลับของเราด้วยนะครับอะไรนะอะไรนะสถานที่ลับปลูกอะไรนะ
แก๊สสมายแก๊สสมาย
อย่าสบาย <laughs> นะฮะยังไงก็อย่าลืมนะฮะถ้าชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะกด subscribe พวกพี่ๆเขาด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นช่อง Owlclub นะฮะของพี่บอลนะฮะพี่บอลพี่ทิวนะครับแล้วก็ช่องเยดโดของพี่แบงค์นะครับแล้วก็ช่องของพี่มิก
นี่ไง
Kotenarok นะฮะแล้วก็ช่องของน้องเฟิร์ส สิบสาม อี เอ นะฮะยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับพวก
ตัวอะไรตัวอะไร
สำหรับพวกเราแก๊งตอแหลเดี๋ยวไว้ในครั้งหน้าเนี่ยพวกเราคงได้เริ่มออกผจญภัยแล้วแหละเดี๋ยวมารอดูกันว่าพวกเราจะผจญภัยและจะไปเก็บโปเกมอนไปจับโปเกมอนแปลกๆอะไรยังไงกันฝากติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ปะดาปลา
สวัสดีแค
บ๊ายบาย
สวัสดีครับบาย
เนี่ยปวดเอื้อตดนะ นี่แน่นี่แน่
แต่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 ฮึ
ไปดูแก๊สสมายก่อนเป็นไงบ้าง
ฮึตึงฮึ
ฮึฮึ
ตึงฮึ
ฮึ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 
ตึงฮึตึงฮึเอ้ยเหี้ยกดคีย์เกินไอ้สัตว์
หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอของผมกดติดตามกันได้ที่ปุ่ม subscribe ด้านล่างเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้ด้วยนะครับ If you like my videos, click subscribe below and don't forget like and share.